สามสิ่งที่ไม่ควรทำในหน้าร้อนสำหรับคนเป็นฝ้านะคะ หลายคนเนี่ยพอเข้าหน้าร้อนก็เริ่มกังวล เพราะว่าฝ้าที่มีเนี่ยมักจะเข้มขึ้น แล้วก็ดูเป็นฝ้าถาวรหรือว่าเป็นปื้นนะคะ ดำคล้ำขึ้นมากๆในช่วงที่หน้าร้อนนี้มาแล้ว ซัมเมอร์นี้หน้าร้อนนี้ร้อนจริงๆ จะทำอย่างไรดูแลอย่างไรดี วันนี้เรามีสามสิ่งนะคะที่ห้ามทำเด็ดขาดเพราะว่าหลายคนหลายเคสที่ปรึกษามาเนี่ยส่วนมากจะทำผิดค่ะ แล้วก็เป็นวิธีการดูแลผิดๆ ซึ่งลูกค้าเนี่ยไม่ทราบ เข้าใจว่าเป็นวิธีการที่จะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วไปผิดวิธีผิดทาง จึงทำให้ฝ้าที่มีเนี่ยมันเข้มขึ้น วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคนเป็นฝ้าจะดูแลอย่างไร หน้าร้อนมาจริงแล้วนะคะ ร้อนจริง ร้อนจังและห้ามทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ เริ่มจากสิ่งแรกนะคะ นั่นก็คือห้ามขัดพอกลอกหน้า ทำไมถึงห้าม หลายคนนึกว่าแบบสครับแล้วยิ่งขาวขึ้น กระจ่างใสขึ้น บางคนก็ไปหาพวกสมุนไพรเป็นพืชต่างๆ เอามาพอกผิว ยิ่งช่วงนี้นะคะ โควิด สิบเก้า มาอยู่บ้านอ่ะว่าง ก็คือจะหาพวกสมุนไพรต่างๆ มาพอกมาขัดมากมายต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครมีผิวที่บางอยู่แล้ว มีปัญหาเรื่องของการใช้ครีมมีสารมา มีอาการแสบแดงที่หน้า หน้าบางอยู่ไวต่อแสง คุณยิ่งขัดผิวยิ่งบางค่ะ และบางครั้งคุณไม่ทราบด้วยว่าสิ่งที่คุณเอามาใช้พอกผิวพอกหน้า เห็นว่ามันเป็นพืชธรรมชาติ น่าจะปลอดภัย แต่จริงๆนะคะก็คือในพืชเหล่านั้นเขามีฤทธิ์เป็นกรด อาจจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยระคายเคือง แดงกว่าเดิม บางกว่าเดิมด้วย สิ่งที่ห้ามแบบเป็นข้อห้ามแบบเต็มๆเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของมะนาว อันนี้หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆ เพราะว่ามีความเข้าใจว่ามะนาวคือวิตามินซี ยิ่งมาพอก ยิ่งมาขัด ยิ่งมาผสมอยู่ในโยเกิร์ตบ้าง ผสมส่วนผสมอื่นๆทำได้ทุกวัน บางคนทำทุกวันเลยนะคะ หรือว่าทำวันเว้นวัน อาทิตย์หนึ่งทำบ่อยมาก บางคนคิดว่ายิ่งทำผิวจะยิ่งขาว ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ คุณยิ่งใช้มะนาว มะนาวเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่ง พอสัมผัสกับผิวนะคะ ทำให้ผิวในส่วนนั้นเนี่ยมันคล้ำขึ้น ดำขึ้น ยิ่งถ้าใครเนี่ยทำปุ๊บหมาดๆไปโดนแดดเลย อันนี้จะเห็นชัดมากเลยค่ะ ว่าฝ้าที่มีมันคล้ำขึ้นมากผิดปกติ มีบางเคสนะคะ เอามาปรึกษาเราก็คือให้ดูภาพเลย หน้าดำจริงๆ คล้ำมากๆ และคล้ำมันเงาเลยนะคะ จนกลุ้มมากๆ เทียบกับก่อนใช้กับหลังใช้มะนาวนี่คือดำผิดกัน ดังนั้นเราจึงอยากสรุปนะคะว่าห้ามใช้เด็ดขาดมะนาว หรือแม้แต่กระทั่งสมุนไพรอื่นๆที่คุณคิดว่าจะมาพอกมาขัดเอาช่วงนี้นะคะ เช่น ไชเท้า มะขามเปียก ไข่ขาวไข่แดงต่างๆจะเอามาพอก เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยมีผิวหน้าที่แห้งอยู่บางอยู่เป็นฝ้าอยู่มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ผิวที่ไปทำไปขัดมันเหมือนการรบกวนผิวค่ะ ทำให้ผิวยิ่งแย่ลง ข้อนี้เราจึงเป็นข้อห้ามข้อแรกนะคะ สิ่งแรกเลยที่ห้ามทำ เพราะว่าสุดฮิตจริงๆ ฮิตมากๆ หลายคนเนี่ยมาถึงปุ๊บก็คือบอกว่าขัดมาบ่อยๆ ซื้อผงนู่นผงนี่มาขัดหน้าพอกหน้าอยู่เรื่อยๆ ซึ่งถ้าให้เราถามตัวเราเอง จริงๆต้องถามตัวเองนะ ขัดมาระยะหนึ่งแล้วมันดีขึ้นไหม ขัดมาแล้วมันขาวขึ้นหรือยัง ขัดมาแล้วแสบไหมถ้าแสบหน้าออกแดดแสบแดงฝ้าก็ไม่ได้หายหรือว่ายังเห็นชัดๆอยู่ กลับคล้ำขึ้นหรือแดงก่ำด้วย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้อาการมันบอกอยู่แล้วควรจะหยุดค่ะ ไม่ทำต่อนะคะ และข้อห้ามที่สองก็คือเรื่องของการที่เราลืมดื่มน้ำ ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้น้ำถูกระเหยออกไปนะคะ ไม่ว่าทางเหงื่อหรือว่าความร้อนที่มันแผดเผาสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือการดื่มน้ำให้มาก ใครที่ดื่มน้ำน้อย อันนี้สังเกตเลยผิวยิ่งแห้งลงแห้งลง ทาครีมทาแป้งก็จะไม่ติดหน้า ผิวหน้าเกิดริ้วรอยชัดขึ้น และตามมาคือฝ้ามันก็ชัดขึ้นด้วย ลองเช็คดูนะคะว่าช่วงนี้ดื่มน้ำน้อยหรือเปล่า พยายามต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรค่ะ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยกลัว กลัวว่าจะเข้าห้องน้ำบ่อย อ่า เพราะว่านั่งละอยู่กับที่ไม่ค่อยอยากจะ move อยากจะไปไหน ไม่ได้นะคะ เพราะว่าดื่มน้ำก็เพื่อให้ดีท็อกซ์ของเสียออกไป มันควรจะต้องปัสสาวะออกไปบ้าง ถ้าเกิดว่าตลอดทั้งวันปัสสาวะแค่ครั้งสองครั้งนี่คือน้อยมากๆ น้อยเกินไป หรือถ้ามีการอั้นด้วยอั้นปัสสาวะ นั่นทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วย กรวยไตก็จะอักเสบ อั้นนานๆเข้าก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้อักเสบขึ้นได้ ตอนนี้นะคะก็คือถ้าคุณน่ะ work from from home อยู่แล้ว หรือว่าทำงานเก็บตัวอยู่ในบ้านอยู่แล้ว มีเวลาอ่าดื่มน้ำอุ่นให้มากนะคะ ตื่นเช้ามาน้ำอุ่นสองแก้วเลย เคล็ดลับของเกดน้ำดื่ม น้ำดื่มตรงเนี้ยเราทำน้ำอุ่นค่ะ สองแก้วใหญ่ๆ แล้วก็ล้างเลย เพื่อล้างพิษดีท็อกซ์ต่างๆ ทำให้การขับถ่ายเนี่ยมันดีขึ้นด้วย ระหว่างวันก็เตือนตัวเองนะคะ ว่าอย่าลืมดื่มน้ำ จิบดื่มตลอดวัน ลองดูก็ได้ก็คือเราอาจจะใช้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ตั้งไว้เลยสักสองขวดให้เรารู้ตัวเราเองว่าวันนี้เราดื่มน้ำพอหรือยัง เตือนตัวเอง เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญทำให้ผิวเราเปลี่ยนได้นะคะ ดีขึ้นได้ อะไรก็ไม่สู้เท่ากับภายในของเรา ไม่ว่าจะบอกหลายวิธีเคล็ดลับอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าภายในเราไม่ดี น้ำดื่มเราไม่พอ แน่นอนความชุ่มชื้นมันขาดค่ะ คุณโบกมาไอเรื่องของมอยส์เจอไรเซอร์หรือว่าครีมบำรุงมากมาย มันก็ได้แค่ภายนอกกว่าจะซึมเข้าภายในไม่ทันนะคะ ไม่เร็วเท่ากับน้ำดื่ม ดังนั้นน้ำดื่มจำเป็นมากๆ แต่ มีข้อห้ามนิดนึง ไม่ใช่น้ำหวานนะคะ ไม่ใช่น้ำอัดลม ไม่ใช่น้ำหวานหวาน ถ้าเกิดคุณดื่มน้ำหวาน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 เนี่ย หรือน้ำตาลมากเกินไป ข้อเสียคือจะทำให้ผิวเรามันอักเสบ ฝ้าที่มียิ่งแย่ แล้วก็หน้าแก่ด้วยค่ะ ดังนั้นน้ำที่ว่าควรเป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ทำเป็นน้ำอุ่นก็ได้ ผสมน้ำร้อนให้มันอุ่นๆแต่ไม่ใช่น้ำหวานหรือน้ำอัดลม เพราะว่ามันเกิดผลเสียกับผิวเราแล้วก็หุ่นเราด้วย ข้อ ที่สามแล้วนะคะ สิ่งที่สามที่ไม่ควรทำเลย หรือตอนเนี้ยบางคนก็เผลอลืมนะคะ นั่นก็คือการลืมทาครีมกันแดดค่ะ เพราะว่าหลายคนช่วงเก็บตัวอยู่บ้านก็จะคิดว่าชิลๆสบายๆ ตื่นมาปุ๊บก็ทำงานก็อยู่ในบ้านไม่เจอแดดอยู่แล้ว และคิดว่าไม่เจอแดดก็ไม่ต้องทาครีมกันแดดก็ได้ หรือบางบางคนนะคะก็คืออ่าทาเหมือนกันแต่ทาน้อย หรือบางคนคิดว่าทาครีม day cream ผสมอยู่แล้ว เอส พี เอฟ สิบห้า ก็ดี สามสิบ ก็ดี มันผสมอยู่ข้างในอยู่แล้ว ไม่ต้องทากันแดด หรือบางคนใช้แป้งพับก็เขียนอยู่แล้วว่า เอส พี เอฟ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ก็คิดว่าไม่ต้องทากันแดด ไม่ใช่นะคะ การใช้พวกนั้นเนี่ยไม่ใช่สารกันแดดเต็มๆที่จะมาปกป้องผิวเราได้ ถึงคุณทำงานอยู่บ้าน เก็บตัวอยู่บ้าน คุณก็ยังเจอแสงสีฟ้านะคะ จากอุปกรณ์ ไอ ที โน้ตบุ๊ก มือถือ คอมพิวเตอร์ เรื่องไฟนีออน แสงจอทีวีต่างๆ ยิ่งอยู่ในบ้านเนี่ย อ่ะ ไฟเราก็ต้องเปิดอยู่แล้ว ไม่งั้นมันมองไม่เห็นเนาะ หรือว่ามือถือคุณต้องใช้ตลอดทั้งวัน ยิ่งตอนเนี้ยการสื่อสารมันต้องมากพอ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำงานจากที่บ้าน คอมพิวเตอร์แทบจะนั่งเฝ้ากันเลย บางคนเนี่ยก็มีประชุมผ่านคอมพิวเตอร์ด้วย มือถือก็เป็นส่วนจำเป็น เพราะว่าใช้ในการสื่อสารนะคะ ติดตามข่าวสารต่างๆ คุณก็ดูแทบทั้งวัน แสงพวกนี้ค่ะ มีผลเลยทำให้ฝ้าเข้มขึ้นได้ เกิดกระ เกิดจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ แล้วก็ริ้วรอยได้ถ้าชะล่าใจเราคิดว่าเราอยู่บ้านปลอดภัย ไม่ทาครีมกันแดด ลองดูเลยค่ะ ผ่านไปสักสามเดือน ผิวผิดกันเลย ฝ้ามาเต็ม ความหมองคล้ำมาเลยนะคะ และดูหน้าแก่ลงด้วย เก็บตัวอยู่บ้านก็ต้องปลอดภัย ควรทาครีมกันแดด ตื่นเช้ามาอาบน้ำปุ๊บทาเลย บำรุงปุ๊บตามด้วยกันแดดนะคะ อย่าลืม ถ้าชนิดครีมทาไปเลย สอง ข้อนิ้ว ถึงไม่ออกแดดก็ต้องทาในปริมาณนี้ เพื่อให้ได้ เอส พี เอฟ ตามข้างหลอดนะคะ และก็ทา สอง ข้อนิ้วทายังไง ทาอย่างละครึ่งค่ะ ไปก่อน หนึ่ง ข้อนิ้ว ทาทั่วใบหน้าอีก หนึ่ง ข้อนิ้วทาทับตาม เป็นเกราะคุ้มกันถึง สอง ชั้น แล้วก็ถ้าเราจำได้อ่าระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมงก็ทาซ้ำ เพราะว่าเรายังอยู่หน้าแสงหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็ทาซ้ำทาทับไปด้วย ค่ะ ก็เป็นความปรารถนาดีจากKETHY สาม ข้อห้ามตรงนี้ สาม สิ่งที่เราไม่ควรทำเลย แล้วก็ลองประยุกต์ดูว่าอะไรเราลืมอะไรเราขาดตกบกพร่องไปก็ลองเสริมลองทำนะคะ เพื่อการดูแลฝ้าที่เห็นผลและปลอดภัยค่ะ สำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่อยากได้ชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก แล้วก็อ่าเห็นผลด้วยความเห็นผลต้องมีด้วยในเรื่องของรีวิวของเราเยอะมากๆนะคะ ที่ผู้ใช้เนี่ยกลับมาซื้อซ้ำด้วยความที่พึงพอใจฝ้าจางลง หน้านุ่มขึ้น หน้ากระจ่างใสขึ้น หน้ากระชับขึ้น ด้วย สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจากKETHYค่ะ แนะนำเลยขั้นตอนแรกนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี สิบ สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็เรื่องของอาความชุ่มชื่นอิ่มน้ำเขาให้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าหลายคนถ้าใช้ครีมลดฝ้ามาหรือว่าครีมมีสารมาจะหน้าแห้งหน้ากร้าน ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า เซรั่มตัวนี้จะช่วยเติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และยังช่วยยกกระชับเติมคอลลาเจนให้ผิว และก็ยังมีตัวอะลาโทอิน แล้วก็วิตามิน บี สาม บี ห้า นะคะ ที่ช่วยให้ อ่าผิวเราเนี่ยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ลดอาการแสบแดงแสบกร้านหรืออาการระคายเคืองด้วย เซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นกลับมาหรือว่าอยู่ในบ้านอยู่เนี่ย แต่เราทากันแดดทาอะไรไปแล้วก็ต้องใช้ cleansing นะคะ ทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อย ล้างหน้าเสร็จก็ทาเซรั่มเลย รอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระค่ะ ตัวถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นกันแดดที่เราบอกว่าต้องทาทุกวันเลย เราก็แนะนำเป็น Physical Sunscreen ที่เป็นกันแดดแบบกายภาพ มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ กับ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้จัดการได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ อยู่บ้านเราก็ทาซ้ำได้นะคะ และก็ตัวนี้พิเศษก่อนนอน มีคนถามมาเพราะว่าเคล็ดลับของเกดเนี่ยก่อนนอนเราจะทาเซรั่มและตามด้วยกันแดดพอกมาร์คลงไปเลย คนถามว่าอุดตันไหม ไม่นะคะ ไม่เกิดสิวอุดตัน ตื่นเช้ามาก็ล้างออก เพราะอะไรถึงทา เพราะว่าก่อนนอนเนี่ย เกดยังใช้มือถือ ยังมีเจอแสงสีฟ้ารอบตัวอยู่เนี่ย ก็คือในเรื่องของมือถือเรายังใช้อยู่ แสงไฟนีออนยังเจออยู่ ก็เลยทาก่อนนอน มาสก์หน้าก่อนนอน และจริงๆแล้วก็แนะนำนะคะ สำหรับวัยรุ่นด้วย ที่มีฝ้า อ่า มีเรื่องสิว เพราะว่าลูกวัยรุ่นนะคะ บางทีเนี่ยสิวมันผุดขึ้นมาเป็นสิวอักเสบ ตัวแร่ไทเทเนียมจะลดเรื่องของสิวอักเสบด้วย พอกก่อนนอนนะคะ สิวจะยุบลงดีค่ะ ตัวถัดมาก็จะเป็นการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึงค่ะ ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ตัวนี้ก็จะมีสมุนไพรว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล แล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าครับ ชุดนี้เซตนี้ สาม ชิ้นนะคะ จาก KETHY ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษที่เราอยากจะแนะนำมากๆเลย คือเพื่อความใส่ใจห่วงใยในช่วงโควิด สิบเก้า เมื่อซื้อสินค้า KETHY ครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป หรือว่าซื้อชุดดูแลฝ้าเมื่อสักครู่ สาม ชิ้น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีอย่างนี้ค่ะ แมสผ้านะคะ ตอนนี้ ผลิตเรียบร้อยแล้วมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เริ่มแจกกันแล้วด้วยค่ะสำหรับออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามา ก็เป็นแมสผ้าลายกระต่ายจากผ้าคอตตอนนะคะ ข้างในก็จะเป็นผ้ามัสลินอีกชั้นหนึ่งเพื่อช่วยกรอง ก็เป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยลายกระต่ายน้อย เพื่อให้ช่วงนี้นะคะ หลายคนที่จะต้องใส่แมสเนี่ยก็จะมีความสุขอ่ะความหวานความแหววได้ แล้วก็มีความสุขเล็กๆเนาะกับเรื่องของการตกแต่งหน้าตา ทาครีมเรียบร้อย ทาแป้งเรียบร้อยใส่แมสน่ารักเพื่อความปลอดภัยด้วย ก็ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ เป็นของแถมที่จัดให้กันเลยพิเศษกันเลยค่ะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ รีบหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ